สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำตามคำขอนะก็คือมีน้องคนหนึงเขาขอมานะครับผมก็คือว่าสอนสตรีมด้วยโปรแกรม OBS นะครับผมซึ่งวิธีโหลดนะก็คือให้ไปที่ Google นะ อ่ะอันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่า Google มันคืออะไรโอเคนะไม่ต้องอธิบายหรอกเนาะแล้วก็พิมพ์ไปว่า OBS แบบนี้นะพิมพ์เล็กเลยนะ แล้วก็มันจะเจอตรงนี้นะลิงก์แรกเลยนะให้เรากดไปทีนึง แล้วเราก็เลือกไปที่ Windows นะโอเคป่ะ โอเค แล้วก็รอมันโหลดนะ ซึ่งพี่ใช้ของ Microsoft Edge นะ ไม่ใช่ Google Chrome นะ ซึ่งหน้าตามันอาจจะคล้ายๆกัน วิธีโหลดก็คล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ พอมันขึ้นมาข้างล่าง ให้เราคลิกไปทีนึง เพื่อติดตั้งนะครับผม แล้วก็กด yes ไป โอเค แล้วก็กด next นะครับผม แล้วก็ next ไป install แล้วก็รอมัน install นะครับผม โอเค อันนี้ก็ปล่อยให้มันติ๊กไปนะครับผม เพราะว่าเราจะเปิด OBS เลยนะครับผม แล้วเรากดตรงนี้ โอเคป่ะ finish แล้วมันจะเปิด OBS ขึ้นมา ซึ่งหน้าตาตรงนี้นะครับผม ถ้าของใครขึ้นมาก็ให้กดตรงนี้ไปนะครับผม นี่ตรงนี้ข้างล่างนะ Close โอเค ก็ให้ทุกคนไปที่ setting นะครับผม ชึบ แนะนำว่าให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษจะดีกว่านะ โอเคป่ะ จะได้ปรับตามผมด้วยนะ แล้วก็ไปที่ output นะ ตรงนี้นะ ไปที่ output ก่อนนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้ ชึบ แล้วก็เลือก advanced โอเค ตรงนี้แหละที่จะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันดูงงและลำบากนะครับผม โอเค ผมจะไปแบบช้าๆนะ x264 คืออะไร มันคือการใช้ CPU ในการประมวลผลตอนเราสตรีม ตอนเราเอาภาพที่เราเล่นเกมเนี่ย ไปให้ YouTube นะครับผม โอเคป่ะ ส่วน NVIDIA ก็คือใช้การ์ดจอของ NVIDIA นะครับผม ซึ่งถ้าใครที่ใช้การ์ดจออื่น ผมก็ไม่สามารถที่จะสอนได้ว่าควรจะปรับ bitrate เท่าไหร่ ปรับภาพยังไงนะครับผม ผมจะสอนแค่ 2 อย่างนี้นะ โอเคป่ะ ขอสอนใช้แบบ CPU ก่อนนะครับผม อ่ะ x264 นะ โอเค มาเริ่มที่ตรงนี้นะผม bitrate นะ ตรงนี้นะผม ถ้าใครที่สตรีมนะครับผม ก็ใน Facebook หรือว่าใน YouTube ผมก็จะขึ้นไว้ให้นะว่าควรจะปรับประมาณไหนนะครับผม โอเคป่ะ อ่ะโอเคนะผมก็ผมจะบอกเน้นแค่ของ YouTube นะครับผมสำหรับคนที่จะสตรีมใน YouTube นะ ซึ่งถ้าใครที่สตรีม 720p นะครับผมแบบ 60 เฟรมนะ Google เขาบอกมาว่าให้แนะนำว่าประมาณ 2,500 ถึง 6,000 นะครับผมซึ่งผมแนะนำว่าให้ปรับเป็น 6,000 แน่นอนนะครับผมเพราะว่าภาพมันจะได้แบบชัดที่สุดของ 720p นะเสร็จแล้วตรงนี้ให้เราปรับเป็นเลข 2 ซึ่งตรงนี้นะครับผมถ้าของใครที่ CPU แบบคิดว่ามันแรงนะครับผมก็ให้ปรับเป็น faster หรือว่าค่อยๆไต่ระดับไปว่าสมมติว่าเราปรับตรงนี้แล้วเราสตรีมมันไม่ lag เราก็ค่อยๆปรับขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้โอเคป่ะสมมติว่าปรับตรงนี้มันไม่ lag อีกเราก็ค่อยๆปรับขึ้นมาโอเคป่ะเพราะว่าเรายิ่งปรับมาถึงตรงเนี้ยคือภาพมันจะโคตรชัดเลยนะผมซึ่งถ้าเราปรับลงมาจนถึงประมาณนี้คือภาพมันจะแตกนะครับผมมันจะแตกมากนะครับผมซึ่งถ้าใครที่ CPU ไม่ค่อยแรงเนาะก็ผมแนะนำให้เป็น2ตัวนี้นะ2ตัวนี้เลยนะผมซึ่งผมที่ผมใช้ก็ประมาณนี้แหละถ้าผมสตรีมด้วย CPU นะผมก็จะใช้เป็นอันนี้นะครับผมแล้วก็โปรไฟล์นะครับผมให้ปรับเป็น High นะครับผม หรือว่าถ้าปรับเป็นนี้แล้วมัน lag ก็ให้ปรับเป็นนี้ ถ้ามัน lag อีกก็ปรับเป็นอันนี้ แล้วถ้ามัน lag อีกเราก็ปิดไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับผมแล้วกด Apply ไปก็ประมาณนี้นะส่วนสำหรับคนที่อยากสตรีมเป็น 1080p 60 fps นะครับผมก็ให้ปรับ bitrate ตรงนี้นะครับผมเขาแนะนำมาว่า 4,500 นะครับผมจนถึง 9,000 นะครับผมโอเคป่ะ 9,000 bitrate นะครับผม 9,000 นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ตรงอื่นเราก็ปรับตามเดิมได้นะครับผมต่อไปนะผมก็คือการใช้ GPU เนาะในการที่จะสตรีมซึ่งที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือ 15,000 นะครับผม 15,000 ประมาณนี้ซึ่งที่เขาแนะนำก็คือ 9,000 นะครับผม 9,000 แล้วก็ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ปรับเป็น Max Performance นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ให้ปรับเป็น High แล้วก็อันนี้ก็ติ๊กไว้อันนี้ไม่ต้องติ๊กนะแล้วก็ตามนี้แล้วผมก็มีแค่นี้นะสำหรับการ์ดจอ NVIDIA นะครับผมแล้วกด Apply ไปแค่นี้เลยนะครับผมสมมติว่าเราปรับหน้า Output เสร็จแล้วเนาะเราก็ไปดูที่เสียงกันนะผมนี่ มาถึงที่เสียงนะครับผมโอเคตรง Desktop นะครับผมอันนี้นะซึ่งมันจะเป็นค่าเริ่มต้นอยู่นะซึ่งแต่ละเครื่องไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันคือช่องเสียงของอะไรอย่างเช่นอันนี้คือช่องเสียงของหูฟังที่ผมใส่อยู่ ส่วนนี้ก็คือช่องลำโพงนะครับผมส่วนนี้ก็คือเป็น ของตัวคอมนะครับผม มันจะไม่มีเสียงโอเคปะอันนี้ก็คือช่องเสียงที่เราจะให้คนดูเขาได้ยิน แบบที่เราได้ยินนะครับผมซึ่งถ้าผมใส่หูฟังอยู่ ผมก็ต้องเลือกเป็นหูฟังถูกไหม คนดูเขาจะได้ยินเสียงตามที่ผมได้ยิน โอเคปะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเลือกมันนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือให้เราเลือกช่องไมค์นะ สมมติว่าผมใส่ไมค์อยู่ก็คือเป็นช่องนี้ โอเคปะแล้วก็ไม่ต้องมาถามนะผมว่าพี่ของผมมันไม่เหมือนของพี่เลยอ่ะก็คือว่าแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วต่อไปนะผมก็คือวิดีโอตรงนี้หน้าจอของเรานะผมซึ่งเราไม่ต้องไปปรับแต่งมันนะตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรก็ไม่ต้องปรับแต่งมันอ่ะตรงนี้แหละสำคัญนะครับผมตรงนี้นะสมมุติว่าเราจะสตรีมออกไปใน YouTube 720p ใช่ปะให้เราปรับตามนี้นะ 1280 แล้วก็ตัว x นะครับผมแล้วก็ 720 ประมาณนี้นะ โอเคปะสำหรับ 720p ส่วน 1080p นะผมให้เราปรับเป็น 1920 แล้วก็ตัว x แล้วก็ 1080 ประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะ ส่วนตรงนี้คือ frame rate นะครับผม ถ้าของใครที่ปรับ 60 frame rate แล้วมัน lag ก็ให้ปรับเป็น 30 นะครับผม ซึ่งของผมที่ใช้อยู่ก็ 60 นะครับผม ส่วนตรงอื่นก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับผม ส่วนตรงนี้นะผมจะอธิบายว่าอันนี้มันคืออะไร ก็คือตรงนี้ก็คือเป็นช่องเสียงที่ผมพูดอยู่นะเนี่ยตรงนี้นะ ส่วนนี้ก็คือเป็นช่องเสียงของตัวเครื่องนะผม ซึ่งเราสามารถนี่จับดึงมาไว้ฝั่งขวา หรือว่าฝั่งซ้ายก็ได้เห็นปะนี่หรือว่าไว้ฝั่งขวาแบบนี้ นี่เราสามารถจับดึงตรงนี้นะ นี่ตรงหัวข้อมันนะครับผม นี่ดึงออกมาได้ หรือว่าเราจะกลับไปวางที่เดิมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนี่ ถ้าเราดึงมาแบบนี้ โอเค ประมาณนี้นะ แล้วเราก็สามารถอย่างนี้ได้ยืดหดได้ ประมาณนี้ ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะผมก็คือตอนเราจะสตรีมใช่ไหมมันต้องใช้เน็ตแรงนะผม ซึ่ง ลืมบอกเลยว่าตอนเราปรับ bitrate เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ 9,000 มันคืออะไรครับเนี่ยมันอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะว่า 1,000 คือความแรงเน็ตเท่าไหร่นะครับผม เราไปที่ Google นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า speed test นะครับผม speed test นะครับผม แล้วเราก็เลือกสักเว็บหนึ่งนะ ผมแนะนำว่าให้เป็น speedtest.net อันนี้นะ โอเค กดเข้าไป เสร็จแล้วกดตรง go ตรงนี้ แล้วเราก็รอมาสักครู่หนึ่งอ่ะ ตรงอัปโหลดตรงนี้นะ เห็นปะของผมมันอยู่ที่ประมาณ 200 เกือบ 300 นะ เดี๋ยวรอดูล่าสุดนะ ว่ามันจะขึ้นให้เราเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอดู ตรงนี้แหละนะครับผม ที่ผมสตรีมอยู่ทุกวันคือ 15 เมกนะครับผม ซึ่งเราก็เอา 300 เนี่ย 300 ตรงเนี้ยลบ 15 เราก็จะเหลืออีกต้องหลายเมกเลยนะผม ที่เราจะเอาไปเล่นเกม เอาไปดู YouTube เอาไปฟังเพลง อะไรอีกมากมายนะผม ซึ่งถ้าของใครที่ตรงเนี้ยสมมุติว่า 100 เมกอะ 100 เมก เราควรปรับเท่าไหร่จะสมดุลเหมาะสม ก็ ผมแนะนำว่าให้ปรับเป็นสักประมาณ 10,000 นะ 10,000 ก็ใช้เท่าไหร่ก็ 10 เมกใช่ไหม ก็ใช้แค่ 10 เมกนะครับผมโอเคป่ะประมาณนี้ถ้าเราจะสตรีมนะครับผมก็ตรงนี้นะให้เราเลือกตรงนี้นะครับผมถ้าเราจะสตรีมเกมนะครับผมเราก็เลือกไปที่เกม Capture แล้วก็กดตรงนี้โอเคแล้วก็กดตรงนี้เป็นอันที่ 2 แล้วก็ไปเลือกเกมนะครับผมไปเลือกเกมที่เราจะให้มันแคปหน้าจอลงที่ YouTube ตอนเราสตรีมโอเคป่ะมันจะมีชื่อเกมโผล่ขึ้นมานะถ้าเราเปิดเกมอยู่นะโอเคป่ะแล้วเราก็เลือกเกมไปนะครับผมแล้วเรากดโอเคแค่นี้นะผมส่วนถ้าของใครที่มันไม่ขึ้นตัวเกมนะให้เราลบอันนี้ทิ้งโอเคป่ะลบออกแล้วเราก็กดบวกใหม่แล้วเราก็ไปที่ Windows Capture ตรงนี้นะแล้วเราก็กดโอเคไปอ่ะอันนี้คือมันแคปอัตโนมัตินะหรือว่าเราจะแคปตัวเกมเนาะมันก็จะมีชื่อเกมโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็กดคลิกไปที่ตัวเกมอันนี้คือแก้สำหรับคนที่แคปหน้าจอแล้วมันเกมมันไม่ขึ้นนะโอเคป่ะโอเคก็มีประมาณนี้นะตอนเราจะสตรีมนะวิธีการสตรีมของ YouTube นะถ้าเราเปิด YouTube มาเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละแล้วเราก็กดไปที่ตรงนี้นะเนี่ยที่เป็นรูปบวกตรงนี้แล้วเราก็กดถ่ายทอดสดนะครับผมถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษก็ดูที่สัญลักษณ์เอานะนี่ตรงนี้นะชึบ กดไป แล้วก็รอมาสักครู่หนึ่ง อ่ะโอเคมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะว่าเอาง่ายๆคือสร้างช่อง YouTube ก่อนถึงจะมาสตรีมได้โอเคป่ะอ่ะซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นหัวข้อของสตรีมเรานะผมโอเคป่ะตรงนี้ก็คือเลือกสาธารณะไปโอเคป่ะ ตัวข้างล่างอันนี้ก็คือ description ของเราก็คือใต้คลิปนั่นแหละเราจะใส่อะไรไปก็ได้สมมติว่าเราสตรีมเกมอยู่เนาะเราก็เลือกตรงนี้เป็นหัวข้อเกม สมมติว่าเราสตรีม Minecraft ใช่ไหมเราก็เพิ่มชื่อเกมไป Minecraft นี่มันจะขึ้นมา Minecraft แบบนี้เราก็เลือกไปโอเค ตรงนี้เราก็เลือกตรงนี้ไป อ่ะแล้วตรงนี้นะผมก็คือเป็นรูปปกตอนเราสตรีมนะเราก็ถ้าเราทำรูปปกเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้แล้วเราก็ไปหารูปปกมานะครับผมโอเคป่ะ แล้วเราก็กดบันทึกไปชึบแบบนี้แล้วก็ให้เรากดตรงคัดลอกตรงนี้นะผมนี่ตรงคัดลอกตรงนี้นะ คัดลอกมาชึบแบบนี้กดทีหนึ่งนะ แล้วเราก็ไปที่ OBS นะครับผม แล้วก็ไปที่การตั้งค่า ไปที่ Stream อันนี้นะ Stream ไปที่ตรงนี้ เลือก YouTube อันนี้นะชึบ เสร็จแล้วตรงนี้นะผมให้เราคลิกขวา แล้วก็กดตรงนี้ชึบแบบนี้ แล้วเราก็กด Apply หรือว่าโอเคแค่นี้นะสมมติว่า สมมติว่ายังไงดีอะ สมมติว่านี่คือเกมนะสมมติว่านี่คือเกมนะมันสามารถปรับหน้าจอด้วยนะผมลืมบอกไปสมมติว่านี่คือเกมนะสมมติว่ามันไม่เต็มหน้าจอใช่ไหมเราสามารถดึงได้นะให้ทุกคนกดชิปค้างนะตัวชิปอะชิปอะ ค้างไว้แล้วก็กดลากลงมาแบบนี้ เห็นป่ะ มันจะไม่เลยขอบนะครับผมแล้วเราก็สามารถล็อกได้ถ้าเราเอาเมาส์ไปแตะมันจะไม่ขยับเห็นป่ะ แต่ถ้าเราไม่ล็อกใช่ป่ะนี่ถ้าเราไปแตะปุ๊บนี่มันจะไปทั่วเลยเห็นป่ะเราก็สามารถกด stream ได้เลยคือตรงนี้ปุ่มนี้เลยนะ Start Streaming อันนี้ชึบ อันนี้คือเป็นการ stream แล้วเนาะโอเคสถานะตรงนี้มันก็จะบอกว่า stream เรามีคุณภาพดีหรือเปล่าถ้าเป็นสีแดงคือเน็ตเราเริ่มไม่ดีแล้วเราต้องเริ่มที่จะหยุด stream แล้วนะครับผมตรงนี้คือเป็นบอกว่า CPU เราใช้ไปเท่าไหร่ตรงนี้คือ frame rate เนาะอ่ะนี่มันก็จะ ขึ้น stream นะผมแบบนี้เลยเห็นไหม ตรงนี้ก็คือสถานะของ stream เนาะมันก็จะบอกว่า stream มีคุณภาพดีแบบนี้เลยโอเค stream ไม่ดีมันก็จะขึ้นเตือนตรงนี้นะแล้วตรงนี้มันก็จะเขียนว่าแย่อะไรประมาณนี้นะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มๆนะถ้า stream เราแย่นะก็คือเน็ตเราไม่แรงพอถ้าเราจะหยุด stream เนาะเราไม่ต้องไปกดปุ่มนี้นะให้เราไปที่ OBS แล้วเรากด stop ตรงนี้ นี่ stop ตรงนี้นะชึบ แบบนี้ โอเค นี่ประมาณนี้เลยแล้วกดถัดไป นี่ ก็จะเป็นการขึ้นย้อนหลังนะก็คือ มันจะไป save ไปที่ช่องของเราเลยนะก็คือเป็น stream ย้อนหลังนั่นแหละโอเคแล้วเรากดปิดไปประมาณนี้ผมขอแถมให้อย่างนะก็คือบางคนตอน stream ไมค์เราอาจจะดังไปหรือว่าเสียงในเกมมันดังไปเนาะ อาจจะเป็นช่วงที่เราแบบตะโกนหรือว่าอะไรเงี้ยเสียงมันอาจจะแตกนะ ก็มีวิธีปรับนะครับผมก็คือตรงนี้นะนี่ตรงนี้เลยนะผม อ่ะซึ่งก็ให้เรากดตรงนี้นะนี่การตั้งค่าตรงนี้นะชึบ เลือกอันไหนก็ได้นะมันจะมี2อันใช่ไหม หรือว่าบางเครื่องอาจจะมี3อันก็เลือกสักอันหนึ่ง นะครับผมแล้วเรากดตรงนี้นี่ Advanced โอเค อันนี้ก็เป็นช่องเสียงของตัวเครื่องเนาะอันนี้ก็เป็นช่องเสียงของไมค์นะครับผมซึ่งเราจะปรับยังไงใช่ไหมก็ดูตรงนี้นะผมมันจะมีเลขตรงนี้นะเห็นปะนี่ ถ้าถึงสีแดงแปลว่าไมค์เราเริ่มมีความดังมากแล้วนะครับผมโอเคปะนี่ตรงแดงๆนะผมแนะนำว่าเสียงไมค์เนี่ย ให้ปรับเป็น-10นะครับผม ส่วนเสียงตัวเครื่อง ผมแนะนำว่าให้ปรับเป็น-15นะครับผม-15นะ-10นะครับผมก็คือถ้าเราพูด ดังขนาดไหนก็แล้วแต่นะผมมันจะไม่เกินตรงนี้นะผมก็คือ-10เนาะ สมมติว่าผมพูดดังๆนะโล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 เห็นปะมันจะไม่เกิน10นะครับผมเห็นปะนี่มันจะตันแค่-10นะเห็นปะตรงนี้เห็นปะเสียงตัวเครื่องก็เหมือนกันนะครับผมถ้ามีเสียงอะไรที่มันดังมันก็จะไม่เกิน-15นะครับผมตอนเรา stream มันก็จะเสียงมันก็จะไม่แตกประมาณนั้นแล้วก็ใครที่อยากให้สอนอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนให้นะคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม
世界で一つな秘密。高さもね、ドラゴンの骨。
世界で一等宝奇跡。この世はでっかい宝島。そうさ、今こそアドベンチャー。